สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องที่ชื่อว่า Jaosua Channel
Channel
แล้วเรามาอยู่กับรายการ Blox fruits กับลูกชาย EP 5 นะคะ
EP 5แล้วเหรอครับ
แต่ตอนนี้ไปเลเวลเท่าไหร่ครับผ
มาเวเวลที่563แล้วครับ
ม Oh shit
หลังจากเที่ยวสงกรานต์มานะครับ เรามาอัดคลิปกัน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
ป้าอยากตีบอสไหม
ตีบอส
ใช่ แต่ก่อนอื่น
ตีไง
ผม
อันนี้ป้าเล่นในคอมนะครับ อาจจะเก๊ๆกังๆไม่เคยเล่น
ป้าหนูจะบอกว่าหนูทำผลตื่นแล้วนะ2 skill
ครับ เหรอ
อยากดู skill โดนัทไหม
โดนัทคือ
ก็โดนัทยังมีรู้อ่ะ
อ๋อขอพรเดลิงนะ
เนี่ยมันจะเป็น skill
ยังไม่ได้รับ quest เลย เฮ้ย ยิงเลยนี่แน่เอา
นี่คือ skill ที่1นะ ของผลโมจิดู
อะ ยิงเลยนี่
เนี่ย skill ที่1ของผลโมจิดู
นี่นะโอ้มันเป็นโมจิอ่ะ
เนี่ย อือฮึ
เป็นลูกโมจิ ตายเลย
<laughs>
ปลาก็ตกใจนึกว่าปลาหายไปไหนที่แท้ปลาตายไปรับ quest ดีกว่า
ใช่ แบบนี้
รับ quest ฮะ
เอา มันตามมาถึงนี่เลยเหรอ
เอา ยังไม่รับ quest เลย คนจะตีก็
กดเลข2
แล้วก็ติ๊ก ไหน
อันที่3 แอดพอ
ที่ 3นะ
อ่ะ ยืนยัน
ยืนยันอ่ะเล่นในคอมมันเป็นภาษาไทย
ฮะ
เล่นในคอมไม่เป็นภาษาไทย
เล่นในโทรศัพท์ภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ
โอ้
โอ้โห
ป้าต้องมาตีบอส
ตีบอสที่ไหน
ตามมา
ไหน
แต่ขอถามอะไรอย่างหนึ่งป้าเลเวลเท่าไหร่
ว่า 563แล้วครับ
หุย หุยหุย
จะตื่นเต้นทำไม ยังไม่ได้ไปโลก2เลย ไหนบอสอยู่นี่เหรอ
ใช่บอสอยู่นี่เลย
โอ้โหถ้ามันตีป้าจะตายไหมเนี่ย
ตายสิเพราะว่าป้าเลือดน้อยด้วย
อ๋อ
ผมเลือดเยอะ ไม่ต้องเป็นห่วงผม
เดี๋ยวไปตลาดไปซื้อเลือดมาอีกสัก 2-3 ถุง
โอ้โห
เพิ่มเลือด
จะได้เหรอ
แฮ่มันเป็นมุกนะครับ
ที่แท้เป็นมุกนี่เอง
อ๋อไปซื้อเลือดหมูไงที่เขาขายเลือดหมูในตลาดอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ๊ะป้าเลือดป้าบอสเลือดจะหมดแล้ว
เอาเหรอป้าลงไปได้เลยใช่ไหม
ป้าลงไปเลยแล้วก็ฆ่าเลย
เอาผลไหน
ผล dark นี่แหละที่ป้าใช้อยู่ผลอะไร
ผลเอาเลือก เอาผลดัก เอา skill ที่ ใช้ skill ที่
สี่
สี่เลยนะ
แป๊บหนึ่งป้าต้องกดตัว
เอา
V แล้วป้าต้องหมุนกล้องไปหามัน
กด
มันอยู่นี่
ไอ้
นี่
ป๋าป๋าป๋า ไหนไหน
เรื่องมันรีแล้วเรื่องมันรีแล้ว
ไหนอยู่ไหน
แป๊บนึง นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไหน หลอกล่อมันมาทางนี้
มันอยู่นี่
ปล่อยเลยนะ
เอาไปเลย
ตายไหม
ตาย
โอ้โห
ไม่ธรรมดาป้า
บอสตุยเลย
ใช่ ไปย้ายกันป้าย้ายได้แล้วนะ
ย้าย ย้ายย้ายไปไหน
ตามมา
ป๋าเดินไม่ถนัดเลยอะ
กด
ตัวไหน
W ไง
W ป๋าก็ไปกด ตัวอะไร
E
<laughs>
ป้าถ้าป้าจะกระโดดป้ากดเว้นวรรค
ฮะ
เว้นวรรค
spacebar ใช่เอ้ย
ใช่ แล้วก็เดินหน้าด้วยก็ได้นะ
อ๋อ
spacebar แล้วก็เดินหน้า
อ๋อโอเคเริ่มเป็นละ
ตามมา ตามมา
ไปทางไหนอะซ้ายขวา
นี่
อ๋อ
เดินตามไม้ไปเลยนะ
โอเค เอ๊ะจะตกอ่ะ
อ้าตก
ป๋าเล่นไม่ถนัดเลยเอ้ยจะตก
ผมนี่แหละเล่นไม่ถนัดเนี่ย เพราะว่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมได้ค่าหัว900,000แล้วนะ
ฮะเหรอ
ป้าค่าหัว 200,000เอง
เอ้ยจะตกจบ อ่าฮะ เอ้ยนั่นแหละแบบพอนเดลิง
ไม่ใช่พอได้ลิง
โดนัทไง
นั่นคือแล้วพอได้ลิง
ป้าชอบพอนเดลิง
ป้ามาสู้กับผมป่ะ
พอนเดลิงของป้า
ไม่ใช่ก็แล้วพอได้ลิง
เห็นไหม
ตอนนี้ไม่เคยเต็มเท่าไหร่ของป้า
อันนั้นรับ quest เลยไหม
อ่ะรับไปเลย
รอเลเวลเหรอให้เต็ม4,273,168
อ่ะ ของ
อันนี้
หนู
รับไหนหนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ของหนูให้เต็ม
อือหือ
60,305,643
ทำไมให้เต็มเยอะจัง
อ่ะผมก็หนูเลเวลเยอะกว่าป้า
อ๋อ ไหนไปตีตรงไหนอ๋อตีตรงนี้
มานี่ ฮุบ มันไปไหน มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
อืม
ไง
อืม
skill สอง skill นี้ทำตื่นแล้วนะ
มันสุดยอด สุดยอดเอ้ยมันมาหาป้าปะอ๋อหนู
ทำตื่น
รอมา
ป้าต้องกดตัว Z ตัว X ตัว C ตัว V จะใช้ skill ไหนก็ได้
อ๋อ อ๋อเนี่ย
อ่ะ
อือหือเป็นไง อ๋อถ้ากดแล้วมันจะใช้เลยใช่ไหม
ปะ ใช่ มันไม่เหมือนในโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ
มันต่างกัน เพราะอย่างนี้แหละ
ต่างกันมากเลย ป้าก็สับสน
ป้าลองกดตัว J สิ มันจะเป็นการเคลือบฮาคิ
เคลือบฮาคิ
ตัว J
เคลือบเพื่อ
นี่ไง เห็นปะฮาคิ
อ๋อ มันจะแรงกว่าเดิมอ่ะ หรือมันก็เหมือนเดิม
มันก็เหมือนเดิม
หรือมันเท่นะ
แต่ว่ามันเท่
อ๋อ
โอเค เอา
เอาอะไรไหม
เอา
ตัวไหน
<laughs> เผื่อไปค่ะ
อ้าว ป้ากำลังมองหาตัว อักษรที่จะกดอยู่ เพิ่ม
ป้าจะกด skill ที่เท่าไหร่
เอาแซดไหม
แซ่เลย
ไม่ ตายไหม อ้าวยังไม่ตายเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันเห็นหมอแล้วมันก็ตามหนูมา มันก็เลยไม่ตาย
อ๋อ
ป้าจะลงมาก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ โอ้ย มันตายก่อนแต่ว่า
อ้าว
<laughs>
มันตายตั้งแต่ยังไม่ใช้ผลเลย เอ้ยตั้งแต่ยังไม่ใช้
ใช้
skill ลืมไป <laughs>
ป้าลงมาก็ได้นะมันตีป้าไม่เข้าละ
โอเค
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมาไงเนี่ย
ใช่
พอลงมาก็เอาเลยเหรอ
<laughs>
มาลงมาก็ยังไม่ได้ตั้งหลักเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันสายโลเกีย
มันตีเลยเหรอ
ใช่
อ้าวป๊าอ๋อมันต้องเอาอย่างนี้ น
จะกด
ี่ ตายเลยอ๋อสองก็ตาย
โอ้
อ้าวตายเลยเหรอ
ไม่ได้ตาย
อ๋อนึกว่าตาย อ้าว
ป้าเมื่อกี้ป้ากด skill ที่เท่าไหร่
skill ที่ สี่อ๋อสี่มันยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มา
สี่เลยเอาสามก็ได้
โอ้โห ป้าลองกดเลข3ดิ
กดเลขสาม
อ่ะ แล้วก็กดตัว
คือ
Z
แต่ ทำไมอ่ะ
เห็นเปล่าข้างบน
ความชำนาญ100ที่ต้องการอ๋อ
ป้าเครื่องฮาคิเพื่ออะไร
มัน ไม่รู้เพื่ออะไร
กดตัว J สิ มันจะได้เลือกเครื่องฮาคิ
ตัวเจ อ๋อ ไหนอะไปไหนละอ้าว
โอเค อยู่นี่
อ้าวไหนไหนไหน
มันตี หนูอยู่เนี่ย
นี่อ่ะ คนชำนาญที่สองก็ตาย
ป้านี่มันตึงเกินต้านใช่ไหม
อือฮึ ตึงไปหมดแล้วเนี่ยตัวตึง
หรือว่าหนูตึงกว่า หรือว่าหนูตึงกว่า
อะไร
ถามจริงหรือว่าหนูตึงกว่า
โยนไปตายข้างบน
เหลือกี่ตัว
อีกหนึ่ง
เฮ้ย ป๊า
ครับ
เล่นในคอมเป็นยัง
เป็นละ นี่เอา skill ที่3ไป
กดค่าพลัง แล้วกดพลังผลปีศาจ
ผลปีศาจเลยเหรอ เพิ่มผลปีศาจเหรอ เอาทั้งหมดเลยเหรอ
พอหมดแล้วมันหมดแล้ว
อ๋อ
ไป แล้ว quest
รับ quest กัน
ตรงนี้ ป้าถ้าป้าจะพุ่งป้าก็กดตัว Q
อะไร หนึ่งนะ
หนึ่ง
โอเค
ถ้าป้าจะพุ่งป้าต้องกดตัว Q
ตัว Q
ฮะ
พุ่งยังไง
ลองกดตัว Q แล้วกด W ด้วย
อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่ติด ต้องกระโดดก่อนฮะ
ใช่ Q กับ W เอ้ยป้ามันไปไหนอะ
อ๋อ <laughs> พุ่งเพลินไปหน่อย
หัวเราะตามหนูอีกแล้วนะ
หัวเราะยังไงหัวเราะยังไงเนี่ย หัวเราะแบบหล่อเท่
ป้าคิดว่าในโทรศัพท์หรือว่าในคอมเล่นง่ายกว่า
ขนาดในคอมก็ง่ายนะ ป้าว่า
ป้าว่าสองอันเนี้ย อันไหนง่ายกว่ากัน
อือฮึ น่าจะ ในคอมง่ายกว่า
ทำไมในคอมง่ายกว่า
ปุ่มมันใหญ่ไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อมันมองเห็นชัดใช่ไหม
ใช่ชัดเจนเลย
โอเคได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ปุ่มชัดเจนแต่ว่ามันไม่ แล้วในโทรศัพท์อ่ะ
ในโทรศัพท์มันก็ ตอนแรกก็มันชินไงก็เล่นง่ายอยู่
ตอนท้ายนี่มันเล่นในคอมมันไม่เห็นชิน
พอเริ่มมาเล่นในคอมแล้วในคอมมันง่ายกว่า อ้าว มันมาตีหนูเหรอ
ใช่ ตีหนูอยู่เนี่ย
เอา หนึ่งไปกิน นี่
ป้ามีเงินเท่าไหร่
ป้าเหรอเงินอยู่ไหนแล้วเนี่ย326,827
ของหนู 5,187,730 ไม่ค่อยได้ซื้ออะไร
โอ้โห อืม อ๋อ
ป้าเห็น
เอาผลสามไปกินเลย
ผ้าคลุมอันนี้สุดเท่ของหนูไหม
อ๋อ ผ้าคลุมโต๊ะ
ไม่ใช่
อ๋อ ชุดคลุมเหรอ่ะ แน่แน่แน่มีโชว์เนี่ยไปหลอกล่อให้มันมา เอาหนึ่งไปกินเลย
ป้ารู้ไหมว่าหนูเลเวลเท่าไหร่
เลเวลเท่าไหร่ละ
1786
โอ้ยใกล้ตันแล้วนี่
ฮะ
อ๋อยัง
เฮ้ยตัน 2450
อ๋อ ไปไหนต่อทีนี้อ้าวมันร้อยมันคุยไปคุยมามันเกิดเลย
ป้าชวนหนูคุยหรือว่าหนูชวนป้าคุยเนี่ย
เฮ้ย ดอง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 แฮ ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ ไปไหนตอนนี้เอ๊ะ จะรอให้มันเกิดอยู่นี่เลยไง
ใช่ นี่ไงมันเกิดแล้ว
อ้าวเหลือตัวเดียวแล้วอ้าวโอเค ไม่ได้ไปไหนเลย
คุยเพลินเหลือตัวเดียวแล้ว
ตึง ได้
แล้วกดค่าพลัง แล้วก็กดพลังโจมตีระยะประชิดสีแดงอ่ะ
เอาเพิ่มตัวไหน ระยะประชิด
ให้
ทั้งหมดเลยไหม
ทั้งหมดเลย หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคหมดแล้ว กดเพลิน
ไปรับ quest
อ่ะมันมาแล้วนะ
ไปรับ quest ก่อนดิ
<laughs>
กระโดดดิกระโดดหลายครั้งแล้วเดิน
อ๋อ
เดินเดิน
โอ้โอ้
กระโดดหลายครั้งแล้วก็เดิน
อ๋อ ขึ้นมาลำบากเนี่ย
ในคอมนี่เริ่มขึ้นลำบากแล้วเนี่ย
นะ จะเดินไปทางไหนอ้าวขอบคุณ อ้าวยังอีกเหรอ
ยังไม่ขึ้นกดเพื่อพูดคุย
อ๋อ โอเค
อันแรก ป้าถ้าป้าเลเวล 1,500 เดี๋ยวจะทำคลิป
โอ้โห
เปลี่ยนผลทุก50เลเวลเลย
1,500เลยเหรอ
จนไปโลก3ได้อ่ะ
ป้ามาช่วยแล้ว
โลก3มันฟาร์มยากนะรู้เปล่า
เฮ้ย ติ๊ชู
ป้า
นะ
โลก3มันฟาร์มยากนะรู้เปล่า
อ๋อหน้าไปดีไหมเนี่ย
แม่ อย่าไปเลยป้า เพราะว่ามันอันตรายเกินไป
นะ
ใช่ ใช้ผลโลเกียแล้วเลเวลมันเท่ากันมันก็
อ่ะคุยไปคุยมามันเกิดแล้ว
ป้าออกไปก่อน
ฮะ
ออกไปก่อน รู้ไหมถ้าเลเวลตอนนี้ถ้าเลเวลเท่ากันมันจะตีเข้าแล้วถ้าใช้ผลโลเกียก็ตาม
เหรอ อืม
คือเราก็ต้อง เลเวลเยอะกว่ามันก็เลยตีไม่เข้าละ
อ๋อ ไหน
<laughs> มันไม่เกิดอยู่นี่แหละ
โอ้โหรอให้มันเกิดอยู่นี่เลย
เนี่ยพี่เล่นในคอมง่ายไหม
อืม
ง่ายไหมเล่นในคอมอ่ะ
อ่าฮะ
หนูว่านะมันเด้ง2เวลแล้วนะ
เด้งสองเลยเหรอ
มัน ใช่เพราะว่าหลอดเลเวลเพราะว่าหลอดสีม่วงมันใกล้แล้วอะ
เอาเหรอใกล้เต็มแล้วเหรอ
ถ้าเต็มก็ไป level up ได้ละ
อืม อ่ะ
ตัวอื่นบ้างเถอะ
เออ ตีแต่ตัวนี้มันเกิดจนขี้เกียจจะเกิดละ
โอ้โห ป้าเปิดหนูทำไมอ่ะ
อืม เอาเปิดตรงไหนอะ ไม่ได้เปิด
อ้าวทำไมมันขึ้นอยู่ในการต่อสู้
อ๋อเหรอ มันเปิดตรงไหนอะ
อย่างนี้ก็
อย่านะอย่าอ่ะ กระเด็นมานี่เลย
อยู่ไหน
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย อืมโอ้ ตุยเลย ให้ตุยเถอะ
ให้ตายเถอะ
กันเหรอ
นั่งบนตักได้ไหม ขอนั่งบนตักได้ไหม
โอ้โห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 มันไปไกลแล้วเนี่ยมันไปไกลแล้วเนี่ย อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกอย่าตกอย่าตก บอกว่าอย่าตก
ถ้าป้าเดินเองนี่ไม่ไหวแล้วนะ อย่าตกนะอย่าตกนะครั้งนี้อย่าตกนะ
ถ้าตกนี้เดินจนปิดคลิปเลยนะ
โอเค
เอ๊ะเอ๊ะอ๋อ มานี่ครับ
ขอนั่งบนตักนะ แล้วป้าจะเล่นยังไงอะถ้านั่งบนตักอะ
ใช่
ใช้ขวาค้างเลยหมุน
นะ
ตอนนี้ตัวเดิม เจ้ากรรมในเวรเจ้ากรรมในเวรคนเก่า
ตัวเดิมอีกแล้วเหรอ อืม <laughs> เอาป๋าหันไปทิศที่
โอ้โห
ช่างเปรียบเนาะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เฮ้ย
ป้าดูตัวหนูนะ
ใครเกิดอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ย
อ๋อมันได้อยู่ข้างบน
แล้วมันเด้งขึ้นไปเหรอ ฮะ
ขอไปหามันก่อนแป๊บนึง ป้าแล้วป้ามองเห็นได้ไงหนูยังมองไม่เห็นเลย
นี่ไงยิงปืนใหญ่เลย
นี่ ป้า เห็นชัดยัง
นี่
โอ้โห
ยิงปืนใหญ่ มันเห็นมันอยู่บนหน้าต่าง นี่ดัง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 แอะ
ตลกตลกแล้วเราอ่ะ
อืม
มาก็เท่อยู่นะ สกิล
อ๋อยิงปืนใหญ่หลอกล่อให้มันมา มันก็มานะ
แต่มันก็โดดลงมาเลยอ่ะจริงๆแต่ตัวมันไม่ใช่จริงๆโจรมันกระโดดไม่ได้
เอ้า มันหลบ
ไม่ใช่
อืม โอ้โห
ไม่ กดค่าพลัง
เอาเพิ่มตัวไหน
ให้มันเท่ากับไออันเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้เลย โอเค
ดัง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 อ้าวเพลงนี้ขึ้นบ่อยนะ
ไป รับ quest ไป กดตัว Q
อ๋อเหรอ
Q Q ดิ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โห
500,000 ปีต่อมา
เอาเดินเลยอีก
ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว
ไม่รู้จะพูดคำไหนดี
โอเคเห็นแล้ว
ไหน
ร้านลงมา ลงมา
เดี๋ยวกำลังหมุนกล้องอยู่
เนี่ยอยู่เนี่ยเห็นโมจิไหลปะเนี่ย
อ่ะ ไหน อ๋อ โอเคเอานี้เลยนะ
อ่ะจะถึงเหรอ
ถึงนี่นี่ไงเป็นไงเป็นไง
ตึงเกินต้านจัดเลย โอเคตัวนี้
ไหน
เล่นในคอมครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้าง
<laughs> เก๊ๆกังๆอ๋อมันเดินมันเดินมันเดิน
นะ เดินตามหนูเรื่อยอ่ะ
มันเดินหนี หนูก็อยู่นิ่งๆกันดิ แน่ <laughs> จะเดินไปไหน อืม
โอ้
อ้าวยังอยู่อีกเหรอ
อันนี้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ อืม
นี่เป็นไง เดี๋ยวล่อมาให้มาสองเลย นี่มาสอง โอเคมาแล้ว
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
มาละใกล้ๆ
อืม
เหลือกี่ตัว
เหลืออีกสามอีกสาม
อีกสามใช่ไหม
อ๋อ
อีกสามใช่ไหม ได้เลย เอ้ย
โอเค
ตรงนั้นไงเห็นแล้ว
ไหน
ป้าแป๊บนึงนะ
อ่าฮะ
ทุกคนจะไม่เบื่อกันนะครับ เอ้า
เอ้า ตายหมด ยังไม่ได้ปล่อยพลังเลย ไม่ก็ดองดองนะ
ขอโทษป้าขอโทษ
โอเคโอเค
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษมือมันไปโดน
โอเค โอเคที่ดองดองฮะ
ตลกไปเรื่อยแล้วเราอะ
<laughs>
โอ้ย
อืม
กดค่าพลัง แล้วกดพลังปืนพลังปืน
พลังปูน
<laughs> ไม่ใช่กันเลย
อะไรอีก เอาดาบไหม
เอาดาบเลย
อ่า
ดาบป้าไม่ค่อยได้ใช้นะ
โอเค
กดการระบาดเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัส
ดีครับ
ดี ค่ะ บ๊ายบาย
บุยบุยเอา ต้องตายปิดคลิปอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่ ไหน หายไปไหน
อยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
เอานี่ไปกินเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นี่
เอานี่ไปกินด้วยเหมือนกัน
ไหนๆก็จะ ตาย ตายปิดคลิปอีกแล้วบุยบุยตายแล้ว
บ๊ายบายขอไปหาได้ไหม ไปหาได้ไหม อยู่ไหน ไปเลิกได้แล้ว